ไอก็มีเอ่องานที่ไอพยายามเอ่อจะก้าวหน้าไปเป็นเป็นเอ่อผู้กำกับมากขึ้นเอ่อทีนี้ก็เอ่อมันมันจะใกล้ถึงเวลามากขึ้นแล้วปีนี้ครับ
ส่วนเรื่องทายาทล่ะคะพี่ดอน
ทายาท
วางแผนไว้ยังไงบ้างจะมีเลยไหม
ลูกทายาทเป็นลูก
อ๋อลูกยังครับ <laughs> ยังยัง <laughs> ทำไมต้องถามต่อหน้าแม่ด้วยเออ I see my kids um เออเดี๋ยวเราเราตกลงกันว่าเอ่อจริงๆยังไม่พร้อมเอ่อเหมือนที่บอกเรามีเรามี planning เยอะที่ต้องใช้เวลากับชีวิตเราสองคนเองก่อนใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถ้ามีลูกตอนนี้มันจะลำบากเอ่อทั้งลูกทั้ง
มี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 ลูกเดี๋ยวซื้อบ้านให้
ไม่ไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวไอซื้อเองได้ ไม่เป็นไรก็กว่าที่จะทำทุกอย่างที่เอ่อเราอยากทำเราก็อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเอ่อก็สนุกด้วยกันสักพักหนึ่งเอ่อเรามีหมาตัวหนึ่งก็เราก็
เป็นลูก
รักมากเหมือนลูก <laughs> มันแบบ spoil มากครับเป็นเอ่อหมาหมาที่เรารักมากๆครับก็คิดถึงเอ่อเพราะฉะนั้นการที่จะมีลูกตอนนี้มันเอ่อยังยังยังไม่ได้นึกถึงตรงนี้ครับอ่า
แต่ส่วนตัวคุณแม่อยากเป็นคุณย่าแล้วใช่ไหม
เออรู้ครับ <laughs> เอ่อเดี๋ยวก่อนแม่คุณแม่ยังแข็งแรงนะครับ ก็เขายังคงมีชีวิตเลยของผมครับ <laughs> เขาเขาก็มีมีเวลาเยอะครับ ไม่เป็นไรไม่ไม่รีบ
ขอถามฝ่ายหญิงบ้างค่ะว่าเอ่อหลังจากแต่งงานแล้วพอแบบตื่นเช้ามาแล้วเจอหน้ากันทุกเช้าเนี่ยความรู้สึกเป็นไงคะ
ครับ โอเค Okay. Um, they said after we've been married,
Mhm.
uh, every day when we wake up and see each other's face, uh, how do you feel?
You know, nothing much has changed. Um, you know, we've been very close for a long time. So being married is just, you know, just something that the next step, but nothing really has changed between us. It's still the same.
อืม
Mhm.
เข้าใจไหม
อ่า
ต้องแปลใช่ป่ะ
เอาแปลได้หรอ
โอเคน้องบอกว่าก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมาย เพราะว่าอืมไอ้ก็ใส่เพิ่มด้วย เราก็อยู่ด้วยกันมาสามปีครึ่งเกือบจะสี่ปีครับ แล้วก็อืมเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบน้องก็อยู่บ้านเดียวกันกับผมเกือบสามปีอืมเราก็มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายที่เพราะแบบโอเคนี่เรามีแหวนเออเรามันเป็นสิ่งที่อืมแน่นอนมากขึ้นแบบ
Official
official thank you official มากขึ้นเอ่อแต่ว่านอกจากนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากแล้วก็มีความรู้สึกดีตั้งแต่ก่อนแต่งแล้วก็มีความรู้สึกดีหลังจากแต่งครับ
จากนี้จะไปวางแผนฮันนีมูนที่ไหนกันคะ
<laughs> โอเคอันนี้ต้องพูดอย่างนี้ เดี๋ยวก่อน <laughs> เออคือน้องอ่ะเขาอยากไปฮันนีมูนปีหน้าที่ฝรั่งเศสกับอิตาลีเพราะน้องอยากไปปารีสเอ่อตั้งนานแล้วยังไม่เคยไปเอ่อทีนี้ I ก็บอกว่า เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวปีนี้เราซื้อบ้านแล้วก็ซื้อร้านใหม่ แล้วก็ I ต้องทำงานมากขึ้นเราจะเอ่อมีเวลาน้อยที่จะเดินทางใช่ไหม I ก็บอกเขาว่า maybe next the following year ปีถัดเอ่อปีต่อไปครับ um, yes we'll go honeymoon soon in Paris and Italy yay ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสักพักหนึ่ง
Vietnam.
<laughs> ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีใหม่เราจะไปเวียดนามก่อนอ่าแต่ไม่ใช่ฮันนีมูนนะ แต่ว่า I คิดว่าที่เวียดนามมันก็มีคนฝรั่งเศสเยอะเหมือนกันใช่ป่ะ <laughs> เขาเข้าใจ There's a lot of French people in Vietnam. <laughs> Okay. ครับ
อยากถามฝ่ายหญิงเขาว่าประทับใจอะไรในตัวพี่ดอน
She's asking, uh, what do you uh, ประทับใจ
Impressed.
What are you impressed with me uh, about? My English is bad. Okay.
Um, I'm not impressed with your English then.
She's not impressed with my English right now.
<laughs> Um, he's very actually down to earth, considering his background and how much success he has.
Okay.
He's really easy to get along with, and um, you wouldn't know just meeting him that he has um, all this, you know, success behind him. Um, he's funny. He always makes me laugh, and he's just the sweetest guy. So that's what impresses me the most about him. Very down to earth, very sweet, and very real. So, yeah.
เขาบอกว่า I หล่อมากแล้วก็ฮะไม่ใช่เหรอ อ้าว you พูดภาษาอังกฤษเป็นนี่ โอเคเอาเลยโอเคโอ้จะให้แปลจริงๆเหรอ I I ไม่ชอบพูดกับตัวเองมันรู้สึกแปลกๆ เอาเป็นว่าเอา Google Translate ดีกว่านะ โอเค ต่อไป
พี่ดอนครับ
แล้ว
ครับผม
รู้สึกเออรู้สึกไงบ้างที่คุณแม่จัดให้เต็มเลยวันนี้ทั้งเรื่องแบบทุกอย่าง
ก็รู้สึกดีครับ ก็เกรงใจคุณแม่ด้วยเพราะผมก็รู้ว่าการจากงานแต่งงานมันเหนื่อยแค่ไหน จริงๆมันเหนื่อยกว่าทำหนังอีก <laughs> ใช่ไหมเอ่อเราแม่ก็เตรียมมาเยอะตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีเหมือนกันเอ่อก็รู้สึกดีแล้วก็เอ่อ thankful มาก grateful มากที่ที่ที่แม่เอ่อคุณแม่ทำทุกอย่างให้ผมอย่างนี้กับไม่ใช่ว่าแค่ผมให้เขาด้วย เพราะว่าผมรู้นิสัยแม่ถ้าแม่ ถ้าคุณแม่ไม่ชอบเขาเขาจะไม่ทำอย่างนี้ <laughs> จริงๆ เขาจะแบบไม่ยุ่งเลยเอ่อแต่นี่เขาทำเต็มที่ก็เอ่อเอ่อ thankful มาก thank you thank you
แล้วพี่ดอนนะคะประทับใจอะไรในตัวฝ่ายหญิง
เอ่อผมประทับใจที่เอ่อ น้องเขาเก่งโอเคก็ก็จริงๆเขาเก่งเขาเป็นหมออ่าอันนั้นเรื่องเรื่องที่ต้องประทับใจอยู่แล้วแต่ว่าเอ่อที่ประทับใจจริงๆเอิ่มเราเข้ากันได้ดีเอ่อเขาเข้าใจกับสิ่งที่ผมต้องการหรือว่าที่ผมชอบที่เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่เอ่อไม่เคยห้ามเอ่อทีเนี้ยเหมือนเหมือนงานผมมันเป็นงานที่อันตรายเอ่อเขาก็เคยเอ่อเขาก็อยู่กับผมตอนที่ไอเสียชีวิตเอ้ยเอ่อคนในทีมไม่ใช่
เอ้ย ยังไม่เสีย
คนในทีมของเราเสียชีวิตว่าไอเกือบเสียชีวิตเอ่อซึ่งน้องเขากลัวตรงนี้มากแต่ว่าเขาจะไม่พูดเอ่อเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าไอเริ่มกังวลตรงนี้ผมจะเอ่ออาจจะผิดพลาดในการทำงานก็ได้เพราะว่าผมก็จะกังวลไม่โฟกัสเอ่อทีนี้เรามีการเข้าใจกันว่ามันมันแบบจูนกันจนไอรู้ว่าน้องไม่ชอบอะไรแต่เขาไม่ต้องพูดไอไม่ต้องเอาไอไอก็จะพยายามไม่ทำแต่ว่าเอ่อน้องก็รู้ว่าเขาไม่จำจำเป็นต้องพูดนึกออกไหมมันมันเป็นสิ่งที่แบบมันเข้าใจกันจริงๆนะฮะครับ
นี่มีคำมั่นสัญญาอะไรต่อกันไหมคะพี่
เอ่อหมายถึง
เอ่อ promise อะ
Do you have any promising at each other?
ก็เอ่อ ก็
Going to love each other forever?
เออก็มีมีเราทำ vow ที่เขียนเอ่อใช่ป่ะที่เรา speech vow เหมือนเหมือนในหนังอเมริกา
Speech?
<laughs> ที่ที่เอ่อเรา promise ว่าจะทำนู่นทำนี้ให้ครับเอ่อก็ก็มีมีทั้งคู่ครับ
ตอนนี้เจ้าสาวใช้นามสกุลอะไรอยู่คะพี่ดอน
ตอนนี้ใช้เหวนแต่ว่าน้องจะเปลี่ยนเป็นเอ่อธีระธาดา
เห็นเมื่อไหร่
or เทระตาดาน้องก็เร็วที่สุดที่ทำได้
อ๋อ
<laughs> Are you asking about name change? Like when you when do you when are you gonna, are you gonna change it and when?
Right now.
Oh, <laughs> yes, I will change it officially when we get back to the States.
อืม
Yeah.
เราให้ไปถึงอเมริกาก่อน
อันนี้คือจะตั้งรกรากที่นู่นเลยใช่ไหมคะมีโอกาสได้กลับมามาอยู่เมืองไทยเต็มตัวไหม
อืมต้องปิดหน้าอีกแล้ว
อืม เออใช่โอเคเออ no ตอนนี้ก็เราทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นแล้วก็อืม comfortable ที่นู่นแล้วเราเขาน้องก็มีงานของน้องผมก็มีงานที่ผมเอ่อเอ่อบริษัทกับงานที่ผมทำที่อเมริกาอยู่แล้วเอ่อทีนี้การที่จะกลับมาอยู่มันจะลำบากนิดนึงแต่ว่าเราก็กลับมาพยายามกลับมาทุกปีอยู่แล้วเอ่อนอกจากนั้นก็เอ่อมี planning ก็ถ้ามีงานที่จะมาถ่ายที่เมืองไทยก็อาจจะพยายามจะกลับมาทำเอ่อที่เมืองไทยบ้างนะฮะ
คุณแม่มีเรียกร้องให้กลับมาแบบอยู่ครอบครัวกับคุณแม่ด้วยไหมคะ
เออแม่จะไม่เรียกร้องนะคะอะไรที่เป็นความสุขของเขา อะไรที่ดีสำหรับเขา ให้ร้องไห้ไหม
Thank you. No ไม่ต้อง ครับ
นะคะเพราะว่าดอนเกิดที่โน่นและโตที่โน่น ความเคยชินของเขาเนี่ยจะมีมากกว่าทางโน้น มีเพื่อนทางโน้นมากกว่า แล้วก็เข้าใจ surrounding ของที่โน่นมากกว่าที่อยู่ที่เมืองไทย แม้แต่ตัวคุณแม่เองก็มาเมืองไทยทีแรกไม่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 ชินเหมือนกันนะคะกับสังคมไฮโซหรือว่าอะไรพวกนี้ เอ่อแต่ว่าก็ต้องพยายาม adapt ตัวให้ได้ แต่สาเหตุที่กลับมาเนี่ยเพราะว่าคุณแม่แก่แล้ว แล้วก็พยายามที่จะดึงให้ลูกทั้งสองคนมา แต่ว่าถ้าเผื่อเขามีความสุขที่อยู่ที่โน่นและมีอนาคตที่ดีกว่าก็ต้องให้เขาไป แต่ก็หวังว่าวันหนึ่งเมื่อแม่แก่ดอนก็มา
ครับต่อไป
คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้ทำทุกอย่างจัดเตรียมงานทุกอย่างให้กับลูกในวันนี้แล้วก็ได้เห็นสีหน้าของลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นความสุขนะคะที่หาคำพูดไม่ได้
โอเค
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 Oh, you have to give me tissue box.
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มร้องไห้แล้วแบบ งานมัน postpone อีก โอเค
พี่ดอนมีอะไรบางอย่างอยากจะพูดกับเจ้าสาวกับแฟนเราไหมคะกับภรรยาเราไหมคะที่เราแบบยังไม่เคยพูดไม่เคยบอก บอกรักกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
รักกันบ่อยอยู่แล้วก็นั่นเป็นหนึ่งใน vow ที่ที่เราสัญญาไว้ว่าไม่เกี่ยวว่าทะเลาะกันมากเท่าไหร่ หรือว่าไม่เกี่ยวว่าอยู่ด้วยกันหรือไม่ด้วยกัน ผมจะบอก good night แล้ว I love you ทุกคืนก่อนนอน อาจจะพูดต่อหน้า แต่ถ้าไม่อยู่ก็เทคไปเอ่อเป็นเป็นเป็นสัญญาที่ที่อันหนึ่งที่ที่พูดอยู่แล้วเอ่อนอกจากนั้นเอ่อมีอะไรจะบอกน้องมากกว่านั้นไหมไม่เพราะเราเราก็เป็น relationship ที่แบบเปิดเผยทุกอย่างอยู่แล้วอ่ามันเหมือนไม่มีอะไรความลับอะครับก็นั่นอะ <laughs> ไม่ไม่มีอะไรครับ
โอเคโอเคนะคะ
Thank you ครับขอบคุณมากครับ
นะคะ
สำหรับงานคืนนี้
ก็